COIN NEWS MOON กด Subscribe ด้วยนะครับ
ฝันไม่ไกลเกินเอื้อมนะครับที่ชิบะเนี่ยจะเหนือกว่า1ดอลลาร์นะครับอย่างน้อย4ดอลลาร์และเชื่อว่าน่าจะมี ความใกล้เคียงของราคาเนี่ยใกล้กับแซงเลยทีเดียว ฉะนั้นโปรเจกต์อันนี้นะครับ confirm แล้วนะครับว่าจะมีการเปิดตัวอยู่ที่วันที่เท่าไหร่เดี๋ยวเราไปรับชมอีกทีนะครับ ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับวันนี้นะครับเราก็มาติดตาม โปรเจกต์ของ Shiba World นะครับหรือ Shiba Land นะครับ Shiba Land นะครับเป็นโปรเจกต์คล้ายๆกับ มานานะครับแล้วก็ The Sandbox นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นโปรเจกต์ Metaverse นะครับที่จะทำให้คนเข้าไปจับจองในที่ดินต่างๆฉะนั้นการเปิดตัวนะครับก็ยังไม่มีวันที่แน่นอน แต่หลายคนเนี่ย นะครับหลายสำนักก็ confirm แล้วว่าเร็วๆนี้ภายในเดือนนี้นะครับภายในสัปดาห์นี้เราก็ไม่รู้นะครับว่าเป็นยังไงแต่เอาแหละโปรเจกต์นี้มาเมื่อไหร่ มาแน่นะครับราคาเนี่ยอย่างน้อยศูนย์หายไป2ตัวแน่นอน ฉะนั้น มันไม่ใช่เรื่องของ Metaverse อันเดียวนะครับที่จะทำให้ศูนย์หาย2ตัวรอบนี้อย่างน้อยนะครับมันมีเรื่องของ NFT นะครับแล้วก็โปรเจกต์ที่จะร่วมกับ eToro นะครับที่จะ list บน eToro list ไปแล้วนะแต่ไม่รู้ว่ามีโปรเจกต์อะไรร่วมกัน แล้วก็มีเรื่องของการเผาเหรียญนะครับ Valentine Day จะเป็น season นะครับในการเผาเหรียญที่มีความครึกครื้นที่สุดนะครับเนื่องจาก Boxing Day ทั้ง2ครั้งในเดือนธันวาคม Christmas Party นะครับและ Boxing Day ในเดือนมกราคมเนี่ยมันเป็นจังหวะที่ชิบะเนี่ยกำลังพักฟื้นตัวอีกรอบหนึ่งฉะนั้น เรื่องกระแสเนี้ยนะครับก็น่าจะไม่ค่อยมีประสิทธิภาพในการกระตุ้นราคาในช่วงนั้นแต่ในช่วงนี้ไม่แน่นะครับและตอนนี้ดูแนวโน้มการตลาดดูเหมือนว่าตลาดคริปโตภาพรวมเนี่ยจะเป็นสีแดงนะครับแต่ผมดูใน One Alert หรือ Transaction นะครับของกระเป๋าเนี่ยมีแนวโน้มสูงนะครับเนื่องจากว่ามีการโอนโดยเฉพาะเหรียญเป็น Ethereum แล้วก็ Bitcoin เข้ากระดานต่างๆเยอะมากเพียงแต่ว่าตอนนี้รอสัญญาณอยู่นะครับว่ามันจะฟื้นตัวเมื่อไหร่นั่นเอง ฉะนั้น เรื่องของ Metaverse นะครับเขาก็ ทำให้ ทาง คุซึมะนะครับหรือว่าคนที่เป็นเจ้าของโปรเจกต์นะครับหรือคนที่ดูแลโปรเจกต์ชิบะ อินุเนี่ยมีความตื่นเต้นมากๆเลยนะครับฉะนั้น Shiba Land นะครับก็จะเป็นตัวหนึ่งนะครับที่ทำให้ โปรเจกต์เนี่ย เริ่มที่จะ moon นะครับเริ่มที่จะ moon แต่ผมไม่ได้หมายความว่าจะไป1ถึง4ดอลลาร์ได้เร็วขนาดนั้นนะครับเราต้องดูว่าในตัวของ Metaverse ของชิบะเนี่ย มันมีความเสถียรมากน้อยขนาดไหนนะครับ และการใช้งานเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ ตอนนี้น่าจะอยู่เป็นช่วงของการเก็งกำไรอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับ เป็นเรื่องของการเก็งกำไรอย่างเดียว คือเป็นเรื่องของกระแสนะครับดังนั้นกระแสนี้ผมบอกเลยว่าได้ผล คลิปหน้าเราจะไปเจาะเรื่องของวาฬนะครับ วาฬเนี่ยมีการโอนธุรกรรมเนี่ยเข้ามาเพิ่มนะครับจำนวนเยอะมากๆนะครับ เพื่อจะเตรียมให้ชิบะเนี่ยมีแรงกระเพื่อมครั้งใหญ่ ฉะนั้นตอนนี้นะครับไอเหรียญตัวหนึ่งที่ชื่อ Shiba Inu Doge Killer หรือว่า Lash ที่ผมชอบเรียกนะครับ ผมอาจจะสะกดผิดนะครับ ตอนนี้คนต่อคิวเลยนะครับ เพราะว่า Lash เนี่ยจะเป็นตัวในการแลกเปลี่ยนนะครับ จะเป็นเงินนะครับ ในการแลกเปลี่ยนนะครับ เป็นการแลกเปลี่ยนในระบบนะครับ ซึ่งเขาจะทำคล้ายๆกับโปรเจกต์ของ Decentraland ของ Mana แล้วก็ The Sandbox นะครับ นั้นเมื่อมีการประกาศมาเป็นครั้งที่2ของ Metaverse ว่า coming soon นะครับ ฉะนั้นไอเหรียญ Lash เนี่ยนะครับ ก็พุ่งหนักอย่างทันทีเลยถึง 60% จากที่ 1,178 ดอลลาร์ เป็น 1,893 ดอลลาร์นะครับ หรือคิดเป็นมูลค่าเพิ่มประมาณ 123.7% ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ฉะนั้นไอชิบะอินุเมตาเวิร์สนะครับ จะมีการประกาศตัวในไม่ช้า ฉะนั้นตามข่าวนะครับ เขาบอกแล้วว่ายังไม่กำหนดวัน ส่วนใครกำหนดวันนะครับ ก็แจ้งกันอีกทีใต้คลิปก็ได้นะครับ แล้วก็ที่มามาจากไหนบ้างนะครับ ก็ที่มาของผมทั้งCrypto New ทั้ง Siamblockchain บอกตรงตัวนะครับว่า coming soon โอเคนะครับ ตอนนี้ราคาของชิบะอยู่ที่ 0.04 ตัว 3,200 โทษนะครับ 3,027 ดอลลาร์นะครับ ก็ราคาก็ลดลงเนื่องจากว่าตลาดเนี่ยมันยุบตัวลงนะครับ การพักฟื้นตัว ฉะนั้นเรารอว่าบิตคอยจะเหนือกว่า 45,000 เมื่อไหร่ สัก 47,000 50,000 รับรองนะครับว่าชิบะจะตลาดกระทิง อย่าลืมนะครับ ตั้งเป้ากาวกัน 0 หาย 2 ตัวหรือ 3 ตัว ขอนะครับว่ารอบนี้จะสูญหายกี่ตัว เอามาเลือกกันเลยดีกว่านะครับ ว่าอยากให้สูญหายกี่ตัว 1 นะครับ สูญหาย 2 ตัวนะครับ 2 คือสูญหาย 3 ตัว 3 คือศูนย์หายเอาไป 4 ตัวเลยนะครับกาวกันแบบไหน ก็ลองกาวกันเอาเองละกันนะครับว่าศูนย์จะหายกี่ตัวรอบนี้ และสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันนะครับ ฝากทุกท่านนะครับที่จะกดติดตามด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เรามีหลายช่องทาง และช่องทางที่สำคัญที่สุดคือไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ ก็ทักเข้ามาได้เลย และในไลน์กลุ่มเนี่ยก็จะช่วยท่านในการลงทุน ลองเข้าไปคุยกับเพื่อนๆได้นะครับ ในกลุ่มเพื่อจะรับข่าวสารนะครับ เกี่ยวกับชิบะ เกี่ยวกับภาพรวมของคริปโตเคอเรนซีนะครับ เราก็มีกลุ่ม ที่เป็นชิบะด้วย ทักเข้ามาที่เพจนะครับ เดี๋ยวผมส่งรายละเอียดทั้งลิงก์และ QR code นะครับ ก็ทักมาได้เลยผมมีสปอนเซอร์ตัวหนึ่งนะครับ ชื่อ Starnet นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญต้นน้ำนะครับ ใช้ชิบะค้ำประกัน ฉะนั้นราคาใกล้เคียงกับชิบะเลย แต่ว่าราคาอาจจะสูงกว่าอยู่ที่ 0.04 ตัว 8,000 กว่าดอลลาร์นะครับ เหรียญนี้นะครับก็มีจุดดีจุดเด่นหลายจุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจที่อยู่เบื้องหลังที่การออกเหรียญนี้ ก็จะมีอีคอมเมิร์ซแล้วก็ตู้กดน้ำอัดลม และก็ขนมเนี่ยตามห้างต่างๆนะครับ แล้วก็อุปทานมีหมื่นล้านล้านเหรียญมีการเผา 3% นะครับ ราคาเราก็แจ้งไปแล้ว และย้ำนะครับว่าเราไม่ได้เชิญชวนท่านในการลงทุน ถ้าอยากลงทุนเข้าไปศึกษาหาความรู้ ในกลุ่มก่อนนะครับ ทักมาที่เพจละกันเดี๋ยวผมส่งรายละเอียดให้ และสำหรับวันนี้เราก็ขอบคุณทุกท่านมากๆที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน และเราหวังว่า เหรียญนะครับชิบะอินุเนี่ยจะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่องCOIN NEWS MOON สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ